สวัสดีทักทายยามเช้าครับ ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมครับ คลิปสร้างรายได้ มัดกำใบเล็บครุฑผักชีสวยๆ ครับ ลูกค้าสั่งมาแต่เมื่อวานพุ้นละ แต่พอดีบ่อยู่ เข้ากรุงเทพฯ <laughs> เช้ามาก็เลยเร่งรีบตัดครับ นี่ครับ จัดงานจัดการพิธีการต่างๆ ครับ เกิดแก่เจ็บตาย งานบุญงานกุศล ใช้ได้เบิดนะครับ ตั้งแต่งานบวช งานแต่งงาน งานวันเกิด วันเด็ก วันครู จัดช่อดอกไม้ ไปจัดร่วมกันนะครับ กับดอกไม้ <laughs> เพื่อความสวยงามนะครับ เพราะว่าจะไปใส่แต่ดอกไม้มันก็บ่สวยครับ ต้องเอาใบไม้ไปแซมนะครับ ครุฑผักชีเป็นพืชไม้มงคลนะครับเนาะ อย่างหนึ่งคือกันนะครับ ปลูกได้หลายความหมาย ไม้ประดับก็ได้ ไม้ฟอกอากาศก็ได้ ป้องกันภยันตราย โชคลาภมงคลได้นะครับ สำหรับครุฑผักชี <laughs> ได้ลูกสาวมานั่งซอยมัดกำครับเช้านี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่ติดตามกับลวดเล็บครุฑผักชี เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ